สามสิบชีวิต คณะกลองยาว
ทัวร์มาอีกแล้วนะครับ
เขา
ทัวร์มาอีกแล้ว
ก็คงจะมารับประทานอาหารที่ จากที่
อ๋อทัวร์คณะกองยาว
พระ ฉันเสร็จ ก็เราเตรียมกับ คณะ
หลบหลบ
วัด
ฟ้าบัญชาการเองเลย
เช็คฐานให้ด้วยนะเช็คฐานให้ด้วยหมดหรือยังไม่
ขายอยู่ครับขายอยู่
กำหนดการในวันนี้หลังจากที่ ทำพิธีสงฆ์เสร็จเรียบร้อยทั้งหมด แล้วก็คณะ เจ้าภาพไปอัญเชิญท้าวมหาพรหม ที่วัดถ้ำพระผาป่อง ท้าว ท่านท้าวชินะปัญชระพรหม เพื่อเอามาประดิษฐานไว้ที่ เทวสถานเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ที่บ้านของลุงพลนี่แหละ หลังจากพระสงฆ์ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็ไปรวมอัญเชิญที่นั่น พอมาถึงคณะกลองยาวก็เตรียมตั้งแถว คอยแห่จากบ้านโยมอุ่น
คนดูกี่หมื่นคน
จากบ้านแม่ใหญ่อุ่น เป็นต้นมา
ฮะ
เข้ามาที่เทวสถาน เจ้าแม่ตะเคียน แล้วก็อัญเชิญท่านลงประดิษฐานแล้วก็มีการเฉลิมฉลองด้วยการ ฟ้อนรำต่างๆโดย คณะกลองยาวอำเภอกระนวน แล้วก็ทีมฟ้อนโดย ผสมประสานกันกับ
ผู้จัดการจินตลาก็มานะครับ
ทีมบ้านขัวสูง นำโดย ผู้ใหญ่บ้านบ้านขัวสูง ซึ่งเป็นแฟนของ นายดอน หรือว่า Impossible เป็นผู้ใหญ่บ้านแฟนแกได้แจ้งให้พวกเราได้ทราบกัน
ปู่เราหล่อมากนะครับปู่เรา
หลังจากที่ ทำพิธีทางสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ ได้เข้า เอ่อเรียกว่าตาม กำหนดการนั้นๆถ้าเจ้าภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เชิญมาที่โต๊ะหมู่
พี่หนิงครับ
บูชา บ่ต้องใจห้อนดอกมันสิมันสิห้อนต้องใจเย็นๆเจ้าภาพ <laughs> งานในเจ้าภาพทำหมดทุกอย่างตั้งแต่เทปูน มุงหลังคาขึ้นหลังคาเองด้วย เออกางเต็นท์นำทีม ลงแรงมากกินทั้งแรงก็เรียกว่า ใช้ความ แข็งแรง ให้เป็นประโยชน์มากๆ
นี่นะครับลุง
ทางลุงพลขอเรียนเชิญเข้ามา
ลุงม่วนว่ามันพิมพ์กินเอ้ย พิมพ์หน้ากำให้
ด้านในต่อหน้าพิธี
โอ้มาฝากส่อง
กรรมทางศาสนาเลยนะครับ
อ๋อ นึกว่ามันพิมพ์นะคำให้
ป้าแตนด้วยอ่ะเรียนเชิญเข้ามาเลย ถ้าเสร็จแล้วก็ตั้งมนต์คุณเสร็จ ก็จะได้พากันใส่บาตรทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นทางลุงพลเสร็จแล้วเข้ามา
นี่ใครเอ่ย
ทาง ตรงที่ประกอบพิธีกรรม ทางพุทธศาสนาเลยนะครับป้าแตนด้วยพี่น้อง คนมีบุญมักจะเจอกับคนมีบุญที่ได้มาพบมาพ่อมาเห็นกัน
รางวัลนะครับ มีมี
บุญเฮาแล้วเพิ่นว่าบุญโตน้อยคือหอยตามคราด วาสนาต่ำต้อยแลนลี่อยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องคนมี
นี่จะหา
ไม่มีบุญมักจะได้อยู่คนเดียวเพิ่นว่าคนมีบุญนี่จะมี
เอาตัวกลับป่ะ
ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเพิ่นว่าเนาะ
ป่ะ เออเออ
นี่เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนกับทางบนนี่พ่อแม่พี่น้องหลั่งไหลมาจากทิศทั้งสี่ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางเหนือก็มาไวที่อยู่